สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับยามเช้าๆนะครับตอนนี้ก็เวลาแปดโมงนะครับผมได้เวลาลงงานนะครับก็เลย มาถ่ายนะครับไอ้หน้างานใหม่นะครับ ภารกิจใหม่นะครับผมให้พี่น้องในเบิ่งนะครับผม สำหรับสภาพหน้างานนะครับผม ก็คือ นี่ครับผม เดินนี่นะครับ สิได้ขุดออกเบิดนะครับผมนี่ฟังผุนทีมงานผู้เพิ่นเขาก่อนเพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้ก่อนนะครับผม ได้เจาะขึ้นขั้นไว้แล้วนะครับส่วนใสมันนี่สิได้เอาสิบล้อแล่นคือเก่านะครับผม ตอนนี้ก็มาเจาะขึ้นขั้นฝั่งนี้นะครับผม ก็สิได้เจาะแบบนี้นะครับ นี่ ม้วนเจาะมานะครับผม เจาะให้พ่อขั้นแล้วก็แล่นออกนะครับ ก็คือภารกิจต้องรีดน้ำนี่นะครับ รีดน้ำไปเรื่อยนะครับรีดไปเรื่อยๆก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ารีดไว้หลายบ่ได้นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับผม น้ำมันก็ออกบ่น้ำซึมน้ำแน่นะครับผมถ้ารีดไปหลายมันก็ซึมออกน้ำก้นนะครับเว้นบ่นี่ครับคืนหนึ่งนะครับผมรีดไว้ เมื่อวานนะครับ ผ่านไปคืนเดียวนะครับเต็ม นี่กำลังปล่อยระบายออกนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรีดน้ำกันครับผมรีดน้ำออกนะครับรีดน้ำไปข้างหน้านะครับผม อ๋อ ดีแต่ว่ามันบ่ค่อยโล่งนะครับมันบ่โล่งนะครับเดี๋ยว ไปรีดน้ำกันครับ เอาสิใส่ดินนะครับผมเอาดินแหย่ไปเรื่อยๆนะครับ ดันน้ำไปหนานะครับ ดันดันดันไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า มองสุดปลายหุ่นนะครับเพราะว่าได้เจาะคลองลงไปได้ คลองน้ำใหญ่แล้วนะครับผม เพราะว่าน้ำมันดันกันนะครับอยู่ในนี่มันเลยบ่ไหลออกนะครับผม เพราะว่าได้เปิดลงนะครับนี่ระดับพื้นเก่านะครับเพราะว่าเปิดลง เมตรหนึ่งนะครับระดับขุดมันเลิกนะครับผมย่านแขนบ่ถึงนะครับมันขุดยากนะครับก็เลยได้เปิดลง ฝนก็ตกใส่นะครับก็เลยน้ำเลยขังแบบนี้นะครับ ขุดกันเลยครับผม เป็นทรายนะครับเป็นดินคล้ายๆ ข้างล่างเป็นทรายเหลืองนะครับผม เพราะว่าข้างบนนี่เป็นคล้ายๆดินทับถมนะครับดินดำๆนะครับ คล้ายๆว่ามันทับถมมานานหลายปีนะครับ มีขอนไม้มีหยังพร้อมนะครับ ข้างล่างเนาะ ขุดไปเจอนะครับ ขอนไม้อยู่ความลึกประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับไปเจอขอนไม้นะครับ เมื่อวานนี่ท่อนหนึ่งนะครับใหญ่เติบ เป็นไม้อีหยังบุ ผมเอาไปจิ้มกุจีเหรอพี่น้อง เสียบอยู่ข้างเทิงผมนะครับ ติดตามกันยาวๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามแน่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่นะครับ ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายดอกนะครับ จักสิอันนี้หรือบ่ดอกพี่น้องเพราะว่า YouTube ช่วงนี้เงียบแห้งนะครับผม ลงหยังไปก็มิดจีรีนะครับ แต่ก็ลงคือเก่านั่นล่ะนะครับ ฝนก็ตกติดต่อกันมานี่เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เจอสั้นไส้นะครับพี่น้องน้ำออกแบบแห้งนะครับผมขุดท่านบ่เนาะ นี่ครับผมมันทะลุไอ้ดินดำลงไปนะครับผม มันก็เป็นทรายเลยนะครับ น้ำไหลออกปุ่นทรายเปื่อยลงมานะครับ นี่ เริ่มพังลงมานะครับ เป็นถ้ำออกมาแล้ว ต้องฟ้าวขุดนะครับผมทำเวลานะครับผม ไปครับผม ครับผมหลังจากพักเที่ยงนะครับผมนี่ก็ช่วงบ่ายนะครับทีมงานก็มาครบแล้วนะครับผม มาครบสี่ขั้นแล้วนะครับผม น้ำมันก็มาส่งเรียบร้อยนะครับ อีกขั้นหนึ่งนะครับผม กำลังเปิด ต่อกันนะครับหน้าที่สองนะครับอยู่ทั้งหุ่นสามนะครับผม สามคันนะครับ สี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปนี่นะครับผม สิลงไปเอาจากนี่มานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมอยู่หน้านั่นนะครับอยู่กับคันนั่นนะครับผมลงไปขุดนะครับพอดีน้องเขาก็มานะครับน้ำมันมาเติมเรียบร้อยก็เลยให้น้องเขาลงไปขุดนะครับผม เอาสองศูนย์หาลงนะครับ น้ำหนักเบานะครับผม นะครับผมก็สิลงไปนี่นะครับเพราะว่าได้เหยียบหลังคันไว้นะครับนี่มาเคลียร์แล้วก็เหยียบไว้นะครับย่านฝนตกมันจะขึ้นบ่ได้เนาะ ที่ลงไปนี่นะครับผมลงไปถ้อยต่อจาก ประปานะครับ ไปครับผมติดตาม